ก็พร้อมแล้วตั้งนะโมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต มาตกะปัตตานิ สะปะวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มาตกปัตตานิ สะปะวารานิ ปฏิกันหาตุ อัมมากันเจวะ มาตาปิตุ ญาตินันจะ ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆารัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มาตาปัตตาหาร กับตังบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ มาตาปัตตาหาร กับตังบริวารเหล่านี้ คนข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และอุทิศได้ถึง ดวงจิตวิญญาณ ของตรวจคำ ตรวจแสงจวาริต ตรวจดวนตรวจตรวจดวนยาเปล่ายาผุดจวาริต พอเนื้อไม่ห่วงจวาริต พอเนียบไม่ให้จวาริต พอเนียบไม่เขี้ยวจวาริตเพราะผมพอเนียบไม่เอี้ยงจวาริต ไม่อ้องผู้ลำ พอมานิตไม่ตุวันจวาริต พอวินัยพอตาเนอจวาริต นายไพบุญผู้ลำ นายพลกฤษอินว่าง นายทวิชชัยมงคล พออุดมศรีปานและลูก นายทุนใจผู้ไว้ลำ ตรวจแก้วตรวจทองจันทัด ตรวจเพตรวจเจมตรวจเลื่อมจุดเสธิ ตรวจปุดตรวจเต้มตรวจเต้มอาวุธตรวจตรวจรุดตรวจเต้มอาวุธ ตรวจแข้งตรวจมานี่ผู้ไว้ลำ และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่รวมเกิดแก่เจ็บตาย โดยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าหากว่าไปตกอยู่ที่ทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าไปอยู่ที่สุขอยู่แล้ว ขอให้สุขสุขจริงขึ้นไป บุญกุศลนี้ เป็นเหตุปัจจัย ให้ถึงซึ่งปณิพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเถิด